เอาลงไปเกี่ยวบ้างดูเกี่ยวเป็นบ่อีนั่นเขาอ่ะ นั่นละ มองหันละนั่นน่ะ เกี่ยวไว้ไหม เว้ย
เอาลงมาไปแม่เจ้าไปยืนหยังอยู่หัน
เบิ่งสูเฮ็ดอยู่นี่ว่ามันเฮ็ดเป็นบ่เดี๋ยวนี้
แล้วจมดูอะไร
โอ้ย
เดี๋ยวจังน้อยเขาก็ป้าข่อยดอก
ป๋าบ่ป๋าไปอ่อนซ้อนมันหยังผู้หญิงไหม ปืดบ่อยากตัว
จังบ่มีเนาะจมต้องมื้อเช้านี่
จ่มดู๋หลายส่างบ่ตายเนาะ
ฮะ มึงว่าหยังมึงหันน่ะ
บ่แม่นหยังดอก ข้อยว่า หญ้านาเจ้าคือหลายแท้
ห่วยกูฟังเบิ่งฟังหันมันบ่แม่นวางสิได้เดี๋ยวนี้ มึงอย่าจมให้กูเด้อ
โอ้ยจักมือเจ้าเว้าอิหยังดอก ข่อยรำคาญ
คันเว้าแล้วมึงเข้าข้างเมียมึงติเดี๋ยวนี้
บ่ละข่อยรำคาญ
ห่วย
จมตั้งมื้อเช้าจนสิค่ำ
รำคาญจังได กูบ่ได้จม
บ่เช้ามีปากก็เที่ย
กูเว้ากูบอกกูจักบ่ มึงเบิ่งดูบักผิด มึงว่ามันเกี่ยวเป็นบ่เข้านั่นน่ะ กูว่ามันมันหัดฟ้อนนั่นน่ะ
เขาก็พ่อเกี่ยวได้อยู่ดีล่ะแม่
โอ้ยแบบนี้ กูว่ามันหูจักตาขาวๆอยู่กองล่ะคือ เฮ็ดเปล่าเฮ็ดเปล่าแล้ว
หือ
มึงเฮ็ดหยังมึงหันมึงยกขาใส่ไผ
หญ้าของขาแหมแม่
แม่นบ่เดี๋ยวนี้หญ้าอีหยังสิไปขวางขามึง อืมมึงยายกูสูนเด้อมื้อนี้ บักเทศ
อิหยังแม่
บอกมันเกี่ยวไว้ไหมแน่นั่นน่ะ
เอาเขาก็เกี่ยวนี่ล่ะแม่เจ้าจมดูหลาย
กูบ่ได้จมกูเว้า
โอ้ยช่างบ่มีปากเนาะ
หึ ส่างบ่ตายเนาะเว้าดู๋ดู๋นี่
เอ้า มึงเฮ็ดหยังมึงหั่น มึงแน่บักกอกใส่ผู้ใดวะ
เกาหัวซื่อซื่อดอกย่า
เกาหัวอีหยังคือยังอยู่จังสี่วะ บักเฮ็ด
อิหยังแม่
มึงสอนเมียมึงใหม่แน่เด้อ กูว่ามันเกี่ยวเขาบ่คือดอก จังสี่มึงก็มาเป็นลูกเป็นเมียมึง
เขาก็สิเป็นไปเรื่อยละแม่ ก็มาฝึกมาสอนเอาตัวแม่ไผว่ามันเป็นมาแต่ในท้อง
คันกูเว้าน่ะมึงเข้าข้างแต่เมียมึง
เอาเขาก็ว่าความจริงนี่ล่ะบ่ได้เข้าข้างนี่ล่ะ
คันแม่เว้าหยังอะเถียงอยู่ชอดชอดจะจะกูเกี่ยวสับหัวจักบาทดอก
จมเศร้าจมแรง ตื่นมาได้ยินแต่เสียงผู้เดียวโลด
กูบ่ได้จมกูบอกกูอยากให้สูได้อยู่ได้กิน ถ้าสูมีลูกมีเต้ามาเฮ็ดจังใดสูสิเอาหยังกินมันป้อนมันเดี๋ยว
ช่วยผู้ช่วย
ผู้ใหญ่บ้านเอิ้น
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านเอิ้น
เพื่อนไปยัง
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบอกให้มาเอิ้น ไปประชุมเอาสุกรมาเลี้ยง
ไม่ยังล่ะสุกร
กับหมาน้อยนั่นแหละ
มาน้อย
มันแม่นบ่ล่ะสุกรกูว่ามันหมูเด้เขาว่า <laughs> ไปพากันไปโลดกูสิเกี่ยวกับอีนางเองดอกเขา
ฉันเกี่ยวถาเด้อแม่
เข้าไปเฝ้ามาเด้อเขาสิขอบ โอ้ย ไม่ส่งเจ็บแอวแท้น้อบาดนี้นะ
หาแต่เรื่องสิไปเนาะย่า
เอ้า กูจมมาเจ็บแอวกูว่ามันเจ็บแอวเดี๋ยวมึงสิมาหากูหาเรื่องยังบ่ทันมาสิไปไสอยู่เนี่ย โอ้เอียนี่สั่งอืม
สั่งบ่ตายเนาะ สิเอามูลไปขายหมด
มึงว่าหยังเกาะ
บ่แม่นหยังดอก
นั่ง กูสิไปเศร้าจะข้าวก่อนกูเก็บแอวหลายเดี๋ยวเนี่ย
คือบ่เฮ็ดให้มันตกหน้าก่อนจั่งไป
เอาอีนี่แม่ คนเจ็บแม่มึงสิไปให้ตายก่อนตี เกี่ยวเพียงมึงแม่ เป็นลูกไข่เขาน่ะน่ะ
เจ้านี่หาแต่เรื่องสิไปเนาะ
เกี่ยวมันมาสู่ห่วงนั่นเนี่ยห่วงนี่กับบ่เกี่ยวเนี่ยเกี่ยวเอาแน่เนี่ย โอ้ย เกี่ยวเขากับบ่ร้อน มาจังไหนก็ให้กูไปเศร้าเมียจะเข้าก่อน มึงเกี่ยวถ่ายอยู่นี่แหละชาบักทิดมา กูเนี่ยสมาว่า ขึ้นเฮียนมาที่แรกแท้เนาะ โอ้แบบนี้นะกูไปมันขึ้นเฮียนเลย
เฮ้ย สั่งบ่ตายเนาะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันกินมานี่ล่ะกูสิบอกบักทิด ให้มันป่ามันซะเลย มาสูนแต่น่าเว้ามาเนี่ย
ทาเข้าไป ทาเข้าไป บ่อั่น จักสิทาไปให้ผู้ใดเบิ่ง ผัวก็ตายแล้ว
เอาอีห่านี่แม่ มึงมายากหยังน้ำกูเดี๋ยวเนี่ย โอ้อีนี่แม่จองหองเว้ยคนนะกูสิเฮ็ดหยังมันก็เรื่องของกูตัว มึงมีหน้าที่เกี่ยวมึงก็เกี่ยวไปเป็นหยัง
เบิ่ง อั่น เข้าใกล้เข้ารวงมีแรงแล้ว
<laughs> มึงอย่ามาว่ากูแบบนี้เด้อ กูงามกว่ามึงพุ่น
แต่เขา แต่ข้อยเป็นสาวเป็นแสวข้อยก็บ่ทาจักเที่ยเด้อแป้งลิปสติกนี่
ว่าอยู่เดี๋ยวนี้มึงเถียงกูติ มึงอยากท่าหลายแม่นบ่
ข้อยบ่ทาดอกผัวข้อยก็มีแล้ว ข้อยสิให้ข้อยทาไปอวดผู้ใด
โอ้อีนี่แหมเถียงบ่ตกฟากแบบนี้บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว มีหน้าที่เฮ็ดมึงก็เฮ็ดเป็นหยัง กูเป็นแม่มึงตัวเดียวนี้แหม กูสิเฮ็ดหยังมันเป็นหยัง กูเกิดก่อนสูตัว
เบิ่งข้าวหนังเหี่ยวมีแรง จักสิทาไปให้ผู้ใดเบิ่ง
โอ้อีนี่บ่ไหวบ่ไหว กูสิเฮ็ดหยังมันยากหยังนำกูวะ
ย่าเกี่ยวบาดมือย่าเกี่ยวบาดมือ
ตายซ้ำแน่แม่ เป็นจังได๋ซะบังกันน่ะ กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
โอ้
ใช่ล่ะเป็นจังได
แสบ
กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วแม่มึงนี่ ตาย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  มึงเกี่ยวเขาเปลี่ยนบ่ กูว่าแล้ว คันกูเว้าหยังมึงอย่าเถียงกูชอดชอดหลายบาทนี่เทวดาบ่พร้อมมึงเป็นจังไดบาทนี่คันกูเว้าหยังนั่น คันกูนั่งห่มมึงก็เลี้ยวเบิ่งตากูมึงมาเบิ่งเกี่ยวจักเถี่ย เฮ้ย นี่จะเป็นมึงน้อยลูก
เย้ย เย้แลเจ้าอยู่ไสคือว่ามาเกี่ยวข้าวกับย่า
อยู่พี่แล้ว แม่นผู้ใดล่ะมา
คือว่ามาเกี่ยวข้าวเมียคือนั่งอยู่ซื่อๆ
เอ้าเกี่ยวเบื่อบาดใหญ่มึงเนี่ยนะ คันกูว่าคัด
เขาเลิกบ่ล่ะ
โอ้ยกะเขาเลิกกันแล้วเนาะ แต่ว่าบ่ตายดอกว่าซ้ำนี่กูคัดเลือดไว้แล้วคันบ่สั่นพุ่นน่ะเลือดท่วมไห้หน้าอยู่พุ่นน่ะ
แม่นติเอ้ย ข้อยเบิ่งกันน่ะ ป๊าดคือเขาเลิกแท้
เอ้ยมึงบ่ทันได้เบิ่งมึงก็ว่าเขาเลิกเนาะเอียนี่เอ้ย ผ่าห่ออยู่ปานใดก็ได้
เป็นปานนั้นคือว่าเลียดเต็มให้หน้าอยู่
พูดน่ะห้องเปิ้งเปิ้งกูว่ามันเลือดกูว่าเลือดค่อยพุ่นตัว เอามึงให้เฮ็ดหยังซ้ำนี่มันบ่ตายดอกอันอย่างอื่นเขาเลิกก็นี่ยังบ่ตาย
เมียข่อยสิบ่ตายติเมีย
ตายจังไดเดี๋ยวนี้
แล้วเบิ่งแน่เลียดบักหลายเขาก็บักเลิก
มึงเศร้าหายมึงเศร้าหายเศร้าหายมึงมาเกี่ยวเขาแม่นบ่มื้อนี้
แม่น
ฟ้าวลงไปเกี่ยวเขามันบ่ตายดอกซ้ำนี่ ไปอีนี่ก็ได้พามันลงไป
นี่แม่ย่ามานั่งตันทางอยู่นี่
เอาเยี่ยมหัวกูตีซูนั่น หัวมันหัวกูเนาะ โอ้ โอ้กูคือเบื่อคือปั่นเบื่อเห็ดแท้น้อน่ะ
เกี่ยวนี่ล่ะอีหล่า
โอ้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 บ่ได้บ่ได้บ่ได้บักทิศนี่มันบ่เบิ่งมีหูมีตามันเอาลูกเอาเมียก็ได้ เฮ้ย ปวดสมอง เฮ็ดเวียก ปานคนป่วย อืม เสียเวลำเวลา เฮ็ดหอดเกี่ยวบาดมือ เบิ่งดูอีน้องกับพ่อบันกันเลยบาดนี้เกี่ยวน่ะเอ้ย อีนี่สิได้ผัวนำบ้านเขาบ่น้อบาดนี้ เกี่ยวไว้ไว้ในเปียงนั่นน่ะ เฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วในเปียง ซ้ำออย เกี่ยวเขาซ้ำนี่เกี่ยวบาดมือเกี่ยวจนหัวงอกป่านนี้ยังบ่ทันได้บาดกูจักเทียอยู่เนี่ย
เฮ้ยแม่ใหญ่อันนี้แต่แม่นมาจ่มดู๋ เจ้าคือบ่ไปหาผัวฝรั่งพู้น เจ้าส่างอยู่นำได้แท้ เฮ้ยลูกไผ่เฮ็ดสิตายบ่เท่าลูกชายนอนอยู่ เบิ่งอั่น อิหยังก็ไปปะแต่ประชุม
เป้าเจียวเป้าเจียวสุดข้าตะโสกันอยู่หั่นละ มันสิเที่ยงแล้วนี่กูสิพาไปหาขวัญป่าเนี่ย
แม่นแม่นหยังล่ะย่าขอนปลา
โอ้ มึงก็สามารถปึกแต่ ขอนป่ากับปลาขอนนั่นดิ
มึงเจ้าไปหาปลาขอดพู้นไป ข้อยสิเกี่ยวดอกผู้เดียวอยู่นี่
เอาปลาขันแรงเข้ามาไปกันน่ะ มามามาหุ่นไปหาทางมันสิขอนแล้วล่ะ แล้วก็คู่มึง เกี่ยวว่างไว้ หุ่นเกี่ยวคู่มา ไปงมมึง หามึงหามันดีๆมันตะเกามัน
เอาเจ้าก็ลอง อั่น เบิ่งเปียงย่ามือข้อยบาดแหม
มันมาตายดอกซ้ำนานาโมย มึงก็ย่านตะตายเนาะเอ้า เปิดหาน้ำกอเขากอหยังตะเกามันมองนี่ละมันหลายบวกนี่ละน้ำขอนขอน
อุ๊ยนี่เดี๋ยวย่าได้แล้ว
เว้ยตัวเดียวว่าเอาดอกมันบ่พอกินไม่กิน มันไปหาบวกใหม่ พุ่นบวกพุ่นก็มีปลา เอาดอกซ้ำนั่นมันมาพอสิกินของอิ่มใส่ดอก นี่น่ะบวกข้างมันบวกง่ายๆมันน่ะปลาหลายกว่านี่ มึงเสียกินมืออื่นบุญตีเข่าอ่ะ
เจ้าบ่มากินอยู่เถียงติ
เอา สิไปกินยังกูมักกินอยู่นี่อ่ะมามามา โอ้ยมึงนี่ซ่าอีหลี
สิปูบ่นี่สาดนี่
เอาปูก็ดีคือกันเอามาปูปูเอา กูอาบน้ำก็จนมาแล้วมึงเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะ เอานั่ง นี่บ่แนวกิน แม่นหยังนี่มึงเฮ็ดหยังมากิน
ป่นปลา
ต้นป่า
กินโลด
มึงเป็นลูกไผ่มึงก็บ่นั่งให้มันมีสัมมาคารวะนี่มึงจังบ่นั่งดีๆงามๆแน่ มึงว่ากูมึงนั่งกับไผเดี๋ยวนี้ นั่งไหม
นั่งจั่งใดล่ะข้อยคือนั่งบ่เป็น
นั่งจังสี่แม่มึงนั่งว่าเป็นตินั่งจังเสีย นั่งแม่ มึงรู้จัก สัมมาคารวะแน่แม่อีแหล่เอ้ยมึงสอนยากแท้เนาะ เออจังสั่นละบัดมา
เอ้าเจ้าคือบ่นั่งที่นี่
ซิมมึง เอ้ากูเป็นย่ากูสินั่งจังไดก็ได้ตัวเดียวนี่แม่
มามามากินโลด เอ้า
เอา เอาเปียงบ่มาวางไว้ดีๆแน่เดี๋ยวนี้แม่
เอ้า เจ้าก็คุยกับแม่ แค่ปลาตัวเดียวมันสิบ่อิ่มเด้
ผมมักคุยเนาะ กูว่ามักจำคือมึงไง อือเสียงหยังวะ
โอ้ยฟ้ามันฮ้องซื่อๆดอกย่า
โอ้ ฟ้าฮ้องแล้วก็ฝนตกซะแล้วบ้านนี้
ฝนตกแล้วก็ฟ้าผ่าเปรี้ยง เป็นจั่งใดล่ะย่า
ฟ้าผ่ามองฟังลำกู
ขี้ฟ้าขึ้นหน่อยๆนึง
ที่ฟ้าน้อยๆนึงมันก็ยังพาแห้งสวะ โอ้ ตาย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 
นั่งนั่ง
มันคือตกค่อยๆนึงวะ คือพาแห้งแท้ อืมก็ตกแล้ว ฟ้ากับพาแล้ว น้ำก็ท่วม บาดนี้ก็จะคลื่นสึนามิมาบึ้ม
โอ้ย
<laughs> มึงตายบ่บาดนี้
คลื่นสึนามิยังไม่แห้งแท้ย่า
แห้งบ่แห้งก็ ตึกแปดชั้นเก้าชั้นก็บึ้มหมดนั่นแหล้วเนาะ
เอาจ้ำย่าจ้ำ
เฮ้ยมึงอย่ามาเว้า กูบ่มักจำกูมักคุย
เอาปลามึงมีตัวเดียวนึงดิย่า มันสิบ่อิ่ม
ก็ยังว่าตัวเดียวก็สร้างกูมักคุยกูบ่มักจำ
เจ้ามักคุยติย่า
เออ มักคุยกูบ่มักจำ เออมันสิเฮ็ดหยังวะ เฮ็ดจั่งซั้นมันเฮ็ดหยัง เอ้มึงหมดเลย ต้องแก้ต้องแก้